วันนี้เราพูดกันถึงนิวรณ์ห้าประการ และการที่เราจะพึงละนิวรณ์ห้าประการ ก็ได้พูดหัวข้อโดยย่อๆเข้าไว้ ทางนี้ก็เพราะว่าคำอธิบายละเอียดมีแล้วในหนังสือคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐาน การเจริญพระกรรมฐาน การอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนา เราต้องพยายามระวังจิตของเราวัดกำลังจิตของเราไว้เสมอ ดูอารมณ์ตอนต้นกับอารมณ์ตอนปฏิบัติ มันดีขึ้นแล้วหรือยังหรือว่ามันเลวลง ถ้ามันดีขึ้นแล้วเพียงแค่ระดับหนึ่งก็ต้องทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่สักแต่ว่าการเจริญสมถภาวนามานั่งหลับตากันชั่วขณะหนึ่งแต่ใจปล่อยให้อารมณ์ฟุ้งซ่านขาดสติสัมปชัญญะไม่มีการทรงตัว สติสัมปชัญญะไม่มีการทรงตัว อย่างนี้เขาเรียกว่ายิ่งทำยิ่งเลว มันใช้อะไรไม่ได้ คอยดูใจของเราไว้เป็นปกติอัตนาโจทยตานัง จงเป็นคนรู้ตัวอยู่เสมอ พยายามควบคุมกำลังใจไว้เป็นปกติอะไรที่มันไม่ดีอย่าปล่อยให้มันเป็นเจ้านายของใจ นี่เป็นเรื่องสำคัญของนักบวชหรือนักไม่บวชก็ตาม รวมความว่าถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์ คำว่ามนุษย์ก็จงจำไว้ให้ดีว่าคนที่จะเป็นมนุษย์ได้จริงๆก็คือมีศีลห้าเป็นปกติหรือว่ามีกรรมบถสิบเป็นปกตินี่สำหรับฆราวาส สำหรับพระก็ต้องทรงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดให้เป็นปกติสำหรับเณรทรงศีลสิบให้เป็นปกติ อย่างนี้ท่านเรียกว่ามนุษยธรรม ถ้าเราบกพร่องในศีลในฐานะที่เราทรงอยู่ความเป็นมนุษย์มันก็หมดไป เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วทางที่ดีควรจะตายไปหาความเป็นเทวดา จากเทวดาควรจะไปเป็นพรหมจากพรหมควรจะเข้าถึงพระนิพพาน ถ้าเรามีความบกพร่องในศีลตายแล้วเป็นมนุษย์ไม่ได้อีกต้องถอยหลังลงไปเป็นสัตว์นรก แล้วก็มาเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นมนุษย์ใหม่ต้องเสวยผลกฎของกรรมชั่วไปก่อนจนกว่าจะมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ คนมีน้ำใจเลวเท่านั้นที่จะทำจิตใจของเราให้ต่ำจากความเป็นมนุษย์ นี่เรามาบวชในพุทธศาสนาและมาปฏิบัติสมถะวิปัสสนากันทั้งฆราวาสทั้งพระทั้งสามเณรเรามุ่งความดี ในเมื่อเรามุ่งความดีเราก็ต้องดูใจของเรามันดีขึ้นหรือว่ามันเลวลง อัธยาศัยเดิมที่มีอยู่นะควรจะวางทิ้งมันซะให้หมด ไม่ใช่ว่าเคยเลวมาขนาดไหนแล้วก็เลวขนาดนั้น คำว่าเลวในที่นี้ก็หมายความว่าเราขาดศีลปราศจากพรหมวิหารสี่ปราศจากสติสัมปชัญญะอันนี้มันเป็นของไม่ดีเป็นของเลว ดีหรือเลววัดใจตัวเองให้ครบถ้วนเรามีเมตตาความรักเรามีกรุณาความสงสาร เรามีมุทิตาจิตไร้ความอิจฉาริษยาบุคคลอื่นเรามีอุเบกขาวางเฉยแต่กฎของกรรมหรือทุกขเวทนา คนที่มีเมตตาเพราะกรุณามุทิตาอุเบกขาเขาไม่เป็นคนนิ่งดูดาย จะต้องมีใจประกอบด้วยความละเอียดหวังสงเคราะห์บุคคลอื่น ไม่ใช่เห็นคนแก่เดินไม่ไหวแล้วก็ปล่อยให้เดินโซซัดโซเซควรจะเข้าประคับประคอง เห็นคนที่มีความทุกข์พอจะสงเคราะห์ได้รีบทำไม่ใช่นั่งดูดาย ไม่ใช่มีน้ำใจด้านอย่างถ้าไม่รู้จะทำอะไรดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณคือมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนแล้วก็เป็นเอกคตารมณ์ เป็นปรมัตถบารมีองค์สมเด็จพระชินสีห์เมื่อทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วแทนที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วพระองค์จะทรงนิ่งดูดาย ปรารถนาความสุขแต่เฉพาะพระองค์พระองค์กลับทรมานพระวรากายสอนบรรดาพุทธบริษัท นี่คนที่เขาดีจริงๆนะเขาไม่ไปนั่งนิ่งดูดายไม่เป็นคนขาดสติสัมปชัญญะ มีความรอบคอบมีความครบถ้วนคิดอยู่เสมอ ตั้งใจจดจำไว้ในจิตคิดไว้เสมอว่าใครเขาเตือนอะไรหรือว่ายังไงบ้าง จำแล้วก็พร้อมแห่งการปฏิบัติและนอกจากเขาจะเตือนก็ดูแบบดูแผนคิดไว้เสมอว่าอะไรมันดีแล้วก็ทำตามนี้ทุกอย่างคนประเภทนี้เท่านั้นที่เอาตัวรอดได้ไม่ลงอบายภูมิไม่มีการถอยหลัง ด้วยกฎอันนี้ควรจะจำแต่ความจริงก็น่าจะจำกันได้มานานแล้วนิสัยของคนดีไม่ต้องตักไม่ต้องเตือนกัน ว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่วนี่ว่ากันถึงกฎทั่วๆไป ให้ท่านทั้งหลายจงระวังพิจารณาใจใคร่ครวญใจตรวจใจของเราไว้ให้เป็นปกติ รู้ตัวแล้วหรือยังว่าดีขึ้นแล้วหรือยังหรือว่าเลวลงหรือว่าทรงตัวตามเดิมถ้าทรงตัวตามเดิมแสดงว่าเราก็ขาดทุน ว่าเราไม่มีโอกาสจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีก นี่การเจริญพระกรรมฐานวานนี้พูดถึงนิวรณ์วันนี้จะพูดถึงอารมณ์ อารมณ์ที่เราจะทรงสมาธิจงอย่าลืมนิวรณ์ห้าประการ ที่ค่ายเข่งฆ่ามันให้พินาศไป ที่เรายังเอาดีกันไม่ได้เพราะเรายังเป็นขี้ข้าของนิวรณ์อยู่ ให้นิวรณ์มันบังคับบัญชากดขี่กำลังใจ อารมณ์ใจจึงได้คบกับความชั่วอยู่ตลอดเวลา ความชั่วของจิตเราน่าจะรู้กันเอง ถ้าจิตมันชั่วความดีมันก็บกพร่อง ถ้าจิตมันดีความดีมันก็ครบถ้วนเพราะจิตมันสั่งกายสั่งวาจา ที่เตือนตนไว้เสมอ ว่าความบกพร่องมันยังมีอยู่สำหรับจิตของพวกเรา ที่ยังไม่ครบถ้วนบริบูรณ์นัก บางรายก็บกพร่องมากเกินไปจนกระทั่งมีอารมณ์อิจฉาริษยาเพื่อนกันก็มี จ้องมองหน้าบุคคลทั้งหลายคิดว่าคนนั้นชั่วคนนี้เลว บางทีก็ถึงออกปากก็มีนี่แสดงว่าความเลวมันทนไม่ไหวล้นออกมาทางปาก นี่แสดงว่าใจเรามันยังเลวมากยังเป็นมนุษย์ไม่ได้ยังเป็นปัจจัยของอบายภูมิ ควบคุมใจให้มันดีอย่าทะนง ในการเจริญพระกรรมฐานใจดี ในเมื่อเราระงับนิวรณ์ห้าได้อารมณ์ฌานมันก็เกิดไม่เห็นจะมันยากอะไร ที่เรายังทรงฌานกันไม่ได้ทำไมยังรู้ว่าทรงฌานไม่ได้คุมฌานไม่ได้เพราะความชั่วมันยังไหลทางกายทางวาจา ถ้าเราคุมฌานได้ความชั่วมันไหลออกมาไม่ได้เพราะฌานมันกดเข้าไว้มีกำลังปิด อารมณ์จะเต็มไปด้วยความชุ่มชื่นอารมณ์จะเต็มไปด้วยความทรงตัว แม้แต่จริยาทั้งหลายก็มีอาการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในเกณฑ์สงบอยู่ในความเรียบร้อย นี่กำลังของฌานเขาบอกว่าอย่างนั้น ใครเคยทรงฌานมาแล้วจะรู้ตัวว่าอาการทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดมันอยู่ในความสงบทั้งกายวาจาและจิต จิตไม่อยากจะเคลื่อนเข้าไปหาอารมณ์ของความชั่วแม้แต่นิดหนึ่งก็คอยระวังไม่อยากจะแตะต้อง นี่ผู้ทรงฌาน ฌานนี้ก็ทรงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่มันนั่งทรงเฉพาะเวลาใดเวลาหนึ่ง และนี้ในเมื่อนิวรณ์ห้ารายการมันทรงมันไม่สามารถจะเข้ามาข่มขีใจของเราได้ปฐมฌานมันก็เข้ามาถึงจิต เพราะนิวรณ์ห้ารายการนี้มันเป็นศัตรูกับปฐมฌาน ถ้านิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งเข้ามาถึงใจฌานก็ถอยหลังหนีไป ถ้านิวรณ์ว่างเมื่อไรจิตก็ทรงปฐมฌานเมื่อนั้น จำมาให้ดี นั่งท่องนิวรณ์ห้ารายการให้จำได้ นั่งท่องพรหมวิหารสี่ให้จำได้ ท่องไว้ในใจแล้วก็เตือนใจวัดใจพิจารณากำลังใจว่ามันบกพร่องตรงไหนในเรื่องนิวรณ์ห้ารายการและพรหมวิหารสี่ เท่านี้เราจะรู้ตัวของเรา ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้บวชไปกี่แสนชาติปฏิบัติไปกี่แสนชาติก็ไม่พ้นอบายภูมิ ตอนนี้ในเมื่อนิวรณ์ห้ารายการระงับอาการของปฐมฌานก็เกิด ในการของปฐมฌานเกิดจะเกิดยังไงปฐมฌานมีองค์ห้า มีวิตก มีวิจารปรีติสุขเอกคตา คำว่าวิตกเราใคร่ครวญในพระกรรมฐานอยู่ก็ดี กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี ภาวนาอยู่ก็ดี เรานึกรู้อยู่เสมอ นึกไว้เสมอว่านี่เราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เราจะภาวนา เราจะพิจารณาพระกรรมฐานตามความพอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้อารมณ์ของนิวรณ์ห้าประการไว้เสมอ กันไว้ไม่เข้ามาถึงใจ นึกไว้ว่าสภาวะของนิวรณ์มันมีสภาพเลว เป็นปัจจัยแห่งอบายภูมินึกไว้เสมอ เมื่อนึกแล้วก็มีการรู้ตัวว่าเวลานี้นิวรณ์ตัวใดเข้ามาสิงใจบ้างหรือเปล่า หรือว่าภาวนาอยู่รู้อยู่ว่าภาวนา กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกหายใจเข้าสั้นและยาวออกสั้นและยาว หรือว่าพิจารณากรรมฐานกองใดกองหนึ่งในด้านสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา เรารู้ตัวอยู่เสมอว่านี่เราพิจารณาถูกต้องไหมและกำลังจิตทรงอยู่ในลมภาวนาหรือเปล่าอันนี้เป็นวิจาร ปีติ อารมณ์จิตมีความเอิบอิ่มมีความชุ่มชื่นมีความชื่นบานไม่มีอารมณ์ร้ายในจิต อารมณ์อิจฉาริษยาไม่มีการคิดประทุษร้ายไม่มีมีแต่อารมณ์เกื้อกูลมีความชื่นบานอยู่เสมอ เห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์เป็นหน้าที่น่ารักเป็นหน้าที่น่าสงสารมีเป็นหน้าที่ควรจะส่งเสริมให้ทรงไว้ซึ่งความดี จิตประกอบไปด้วยความดีมีความอดทนรู้จักการอดกลั้น อุเบกขา นี่เรามีแล้วหรือยังใครบกพร่องกันบ้าง แล้วก็สุขตอนนี้เมื่อจิตเข้าถึงปีติมีความเอิบอิ่มแล้วความสุขก็เข้ามาถึง ความสุขตัวนี้มันมีความเยือกเย็นสุขฉันทันสาพันนากันไม่ถูกความสุขนี้เกิดขึ้นแล้วในชีวิตของเราจะไม่หาไม่พบ คือว่าชีวิตทั้งชีวิตจะมีความสุขใดๆมาเสมอเหมือนความสุขในพระกรรมฐานคือองค์ฌานไม่มี มีแต่ความชื่นบานหรรษามีความรื่นเริงอยู่ในใจตลอดเวลา เพราะอาศัยธรรมปีติและความสุขผสมกันเราจะมีความสุขความทุกข์ใดๆมันไม่เกิด ความแก่ปรากฏความป่วยไข้ไม่สบายปรากฏการพลัดพรากจากของรักของชอบใจปรากฏความตายจะเข้ามาถึง อารมณ์ใจไม่หวั่นไหวมีแต่ใจชื่นบานถือว่าเป็นของธรรมดา ความคับแคบของจิตไม่ปรากฏ นี่เป็นความสุข สุขจริงๆสุขมีความชื่นบานนับตั้งแต่ลืมตาถึงหลับตาหลับแล้วก็ยังมีความสุข เมื่อความสุขเกิดขึ้นแล้วอารมณ์ที่เป็นเอกคตารมณ์คืออารมณ์เป็นหนึ่งจับอยู่ในด้านของกุศลตลอดเวลา เช่นเราภาวนาคิดว่าพุทโธนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอารมณ์นี้มันจะไม่ลืม คำว่าเอกคตารมณ์เป็นอารมณ์อันเดียวมันไม่มีอารมณ์เป็นที่สอง พุทโธก็พุทโธอยู่อย่างนั้นเผลอไม่ได้จะพูดอะไรกับใครใจก็ยังนึกว่าพุทโธ หรือถ้าว่าเราพิจารณาไปในด้านอสุภสัญญาเห็นว่าคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกเต็มไปด้วยความสกปรก ที่เห็นใครที่ไหนก็ตามเราก็ดีคนอื่นก็ดีคนจะแต่งตัวสดสวยงดงามสดทรงดีประการใดก็ตาม เห็นปั๊บตายกระทบผ้า ทะลุก็ไปหาหนังทะลุหนังก็ไปหาเนื้อทะลุเนื้อก็เห็นตับไตไส้ปอดอาการภายใน เห็นสภาพร่างกายของคนและสัตว์วัตถุเต็มไปด้วยความสกปรกไม่เป็นของน่ารักน่าชมน่าปรารถนาน่าพึงพอใจ อารมณ์อย่างนี้เขาเรียกกันว่าอารมณ์ทรงฌาน การทรงฌานมันจะต้องทรงกันตลอดเวลา นักปฏิบัติที่จะเข้าถึงความดีเนี่ยเขาฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีชั่วขณะเดียวเขาไปปฏิบัติให้เข้าถึงจุด เมื่อเข้าถึงจุดสูงสุดตามคำสอนได้ยังไม่ถึงอรหัตผลยังไม่มีความเข้าใจก็มาเรียนต่อจากองค์สมเด็จพระทศพล แล้วกลับไปปฏิบัติต่อให้เข้าถึงจุดนั้นนั่นสมัยพระพุทธเจ้า นี่มาได้สมัยหลังนี้เขาปฏิบัติเช่นเดียวกับสมัยองค์สมเด็จพระชินสีมาถอยหลังไปยี่สิบปีสามสิบปีเบื้องหลัง เขารับฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์จำได้แล้วเข้าป่าครูบาอาจารย์เขาไม่นั่งสอนซ้ำเข้าป่าหรือเข้าสถานที่ชัดอยู่กับวัดก็หาที่สงัดเวลาคุยกับใครก็นึกถึงคำสอนอยู่ตลอดเวลาเขาจึงเอาดีกันได้ นี่บรรดาพวกเราก็เหมือนกันรับฟังกันอาจจะมากเกินไป นี่กำลังกิเลสมันยังไหลออกทางกายบ้างไหลออกทางวาจาบ้าง อารมณ์ใจยังได้ท่วงท้าท่วมทับไปด้วยอำนาจของนิวรณ์ทั้งห้าประการ ทรงกำลังฌานมันสู้นิวรณ์ห้าไม่ได้นี่เป็นที่น่าสลดใจอย่างยิ่ง นี้ต่อจากนี้ไปขอบรรดาภิกษุสามเณรและพุทธบริษัทชายหญิง จงเป็นผู้ชนะนิวรณ์ห้าประการ คนที่ชนะนิวรณ์ห้าประการนี้เขาเป็นคนไม่เผลอ ไม่เผลอในจริยาวัตรที่เราทำไม่เผลอในคำสั่งไม่เผลอในคำสอน จำกันไว้ดีเตือนใจกันไว้ดี เราพยายามเตือนถามใจเราว่าทุกวันทุกขณะจิต ว่าเราตายจากคนคราวนี้เราจะไปอเวจีหรือว่าเราจะไปสู่อบายภูมิที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์จะไปเป็นเทวดาหรือไปเป็นพรหม ถามใจมันเข้าไว้ ถ้าขณะใดที่ใจมันคบกับนิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งจงรู้ว่านี่ใจมันพอใจลงนรกเสียแล้ว ถ้าเรามีความรัก ในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็จงรีบขับนิวรณ์ให้พ้นไปจากใจ เมื่อนิวรณ์พ้นจากใจเมื่อไรขณะนั้นใจจะมีความสุขมีความเยือกเย็นมีความอิ่มเอิบเพราะปฐมฌานส่งใจ นี่ขอท่านทั้งหลายจงจำไว้ให้ดี จำกันแล้วก็จำให้ดีด้วย จำดีคือจำปฏิบัติจำเพื่อละกิเลส ไม่ได้จำเพื่อพอกพูนกิเลส เมื่อจำละกิเลสก็เป็นคนมีเหตุมีผล ในการทุกอย่างไม่เป็นปัจจัยของความทุกข์ ไม่สร้างอะไรให้เป็นปัจจัยของความเร่อเร่าร้อนกับบุคคลอื่นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ใครเขาจะดีใครเขาจะชั่วก็ช่างเขาอะไร องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าอัตนาโจทยตานัง ท่านให้ทุกคนพยายามเตือนตนเองอยู่เสมอ ไม่ใช่จะไปนั่งคิดเตือนชาวบ้านแต่ใจของเรามันจะสมสารเลวทรามเท่าไหร่เราก็ไม่ได้คิด เอาจิตไปจับอารมณ์ของบุคคลอื่นเราก็เลยชั่วมากเกินไป อันนี้เป็นกำลังใจและเป็นเหตุผลที่เราควรจะปฏิบัติ ถ้าท่านทั้งหลายฐานะที่เป็นพุทธบริษัทมีความมัธยัสถ์ในจิตคิดไว้เสมอว่าเราต้องเป็นผู้ชนะนิวรณ์ แล้วก็ไม่ยอมให้นิวรณ์เข้ามากวนใจจะถือว่าความรักเป็นของธรรมดาเรายังเป็นปุถุชน ความโกรธความพยาบาทเป็นของธรรมดาเรายังเป็นปุถุชน ความง่วงเหงาเห่านอนเป็นของธรรมดาความฟุ้งซ่านเป็นของธรรมดาความสงสัยเป็นของธรรมดาเรายังเป็นปุถุชน คำว่าปุถุชนก็แปลว่าคนผู้หนาแน่นไปด้วยความชั่วกิเลสก็คือความชั่ว เมื่อยังยังปล่อยให้กิเลสมันหนามันแน่นอยู่อย่างนี้เราไม่คลายกิเลส ไม่สามารถจะสำลอกกิเลสแม้แต่น้อยหนึ่งให้หมดไป เพื่อที่เป็นที่น่าเสียดายว่าการที่จะกลับมาเกิดเป็นคนอีกต้องนับแสนกัปถึงจะมาได้ ก่อนที่จะมาเป็นคนก็ต้องตกอยู่ในทุกขเวทนาอย่างสาหัส เป็นน่าเสียดายไหม กว่าที่เราจะกลับมาเกิดขึ้นมาเกิดเป็นคนในสมัยนี้ เราต้องทนทุกขเวทนาในนรก แล้วก็เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานนานแสนนาน แต่มาพักจากความทุกข์ในอบายภูมิมาเป็นคนเสวยความสุขเล็กน้อย แล้วก็ถอยลงไปขึ้นต้นในอบายภูมิใหม่ ลองคิดดูว่าเราเป็นผู้เจริญขึ้นหรือว่าเราเป็นผู้เลวขึ้น มันขึ้นทั้งสองอย่าง เขาเรียกว่าขึ้นเหมือนกันความดีมันขึ้นความเลวมันก็หายไปความเลวมันขึ้นความดีมันก็หายไป แต่กำลังใจของเรายังตกอยู่ในอำนาจของอบายภูมิคือเป็นทาสของนิวรณ์ทั้งห้าประการ รู้ไว้ได้เลย ว่าเราไม่มีโอกาสจะมาเห็นหน้าความเป็นมนุษย์อีกนานแสนนาน นี่ขอท่านทั้งหลายจงระมัดระวังสังวรคำว่าสังวรแปลว่าสำรวมสำรวมแปลว่าระวังจิต จงเป็นผู้พิชิตนิวรณ์ห้าประการให้พินาศไปและทรงกำลังปฐมฌานให้ทรงไว้ วันนี้เราพูดกันแค่ปฐมฌาน ทำไมจึงพูดอย่างนั้นเพราะเราพูดกันมาถึงพระนิพพานแล้ว และทำไมเราจึงลดลงมาแค่ปฐมฌาน ก็เพราะมีนักปฏิบัติใหม่เข้ามายังไม่เข้าใจ แต่ว่านักปฏิบัติเก่าจิตใจยังบกพร่องก็ยังมีอยู่มากยังเป็นทาสของนิวรณ์ก็มีอีกเยอะ ยังใช้คำว่าปุถุชนอยู่ยังมีอยู่มาก ทั้งนี้เราจะทราบกันได้เนื่องในจริยาการปฏิบัติการรับคำสั่งการรับคำสอนยังบกพร่องอยู่ อันนี้เรารู้กันได้ชัด นักปฏิบัติถ้ามีอารมณ์เข้าถึงปฐมฌานคำว่าลืมคำว่าเผลอในด้านของความดีมันไม่มี เอาละต่อแต่นี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น พยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกข่มจิตมันเข้าไว้ อย่าปล่อยให้กำลังใจมันเหลิง รู้ตัวอยู่ว่าเวลานี้เราจะรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ถ้าภาวนาไปด้วยใช้คำภาวนาน้อยๆแต่มีคุณค่ามาก คือให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ ให้อารมณ์ใจมันทรงอยู่อย่างนี้นี่สำหรับนักปฏิบัติเบื้องต้น นักปฏิบัติเบื้องปลายก็ตั้งใจพิจารณาสมถะกองใดกองหนึ่งที่ควรอัธยาศัย คำว่าควรอัธยาศัยก็หมายความถ้าอารมณ์ใจของเรามันเลวตรงไหนเอากรรมฐานกองนั้นเข้าประหัตประหารทันที จนกระทั่งให้จิตของเรานี้มีความสุขมีความสว่างไสว แต่กำลังใจของท่านทั้งหลายเลยกำลังของสมถะภาวนา ก็ตั้งใจพิจารณาภาวนาพิจารณาในด้าน วิปัสสนาญาณคือพิจารณาขันธ์ห้าการพิจารณาขันธ์ห้าให้จับสังโยชน์สิบเป็นสำคัญ เอาใจของเราเข้าไปวัดกับสังโยชน์ทั้งสิบรายการว่าเรายังบกพร่องตัวไหน ถ้าบกพร่องตัวไหนทำลายตัวนั้นให้พินาศไปเกาะสังโยชน์ ใจทรงอยู่ตรงนั้นใหญ่เคลื่อนคลายอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นพุทธสาวกหรือว่าศากยบุตรพุทธจินโนรสอรต่อที่นี้ไปขอท่านทั้งหมดตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยยิ่งกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา